เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามแค่ 27.1% เท่านั้น ยังเหลือตั้ง 72.9% ที่ยังไม่กดติดตาม ฉะนั้นแล้วฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยเลยนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน support นะครับผม
ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
<coughs> โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคนคืออยากจะบอกว่าผมเนี่ยจะมาฟาร์ม blox fruit เล่นๆใช่ไหมแล้วคือแบบมีน้องๆเนี่ยเข้ามาหลายคนมากมาช่วยฟาร์มนะแต่ว่า คือผมเพิ่งเวล42น้องๆเขาพาผมมาฟาร์มตรงก่อนเนี่ยคือแบบเหมือนน้องๆเขาจะให้ผมรัดเวลเอานะทุกคน ก็นะ แต่ผมโดนมอนตีทีเดียวผมตายนะแล้วก็มีพวกน้องๆพิมพ์นะจริงๆผมอ่านออกนะแต่ผมแค่อาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์ตอบเฉยๆนะก็ตอบ นี่ไง <laughs> เฮ้ย นี่ก็คือได้2ท่าแล้วคือผลซ้ายน่ะมันมีคนเหมือนคนเกาหลีเนี่ยเอามาให้ผมนะเขาไม่ใช่คนไทยนะเขาเป็นคนเกาหลีนะเพราะว่าเขาพิมพ์ภาษาเกาหลีนะ นี่โอ้โห เวลขึ้นรัวๆเลยอะคือน้องๆเขาพาผมมาฟาร์มนะก็คือคลิปนี้แบบไม่ได้เป็นกากไปเทพที่แบบฟาร์มตามหลักแต่เป็นฟาร์มแบบ <laughs> ฟาร์มตาม FC ว่าไอ้น้องเขาบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับได้นะขอเวลาแป๊บดิจะตีกัน โอเค ก็คลิปนี้อาจจะดูมั่วๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าน้องเขาพาผมรัดเวลนี่เองเสียงคีย์บอร์ดดังไม่ต้องตกใจ นี่ไง น้องเขาขอถ่ายรูปใช่ไหมได้ถ่ายตรงไหนอะ ผมกระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้ น้องเขาไม่มาถ่ายเหรอโอเคมาทุกคน โอ้โห ผมดีใจนะที่ผมได้ผลทรายเพราะว่าผมก็จะได้ตีได้ง่ายๆนะตอนนี้ผมเวล48แล้วนะน้องเขาถามว่าผมเวลเท่าไหร่ผมเวล48เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคน้องเขาจะพาผมฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลย โอเคผมก็มาตีดูดิแล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีคนเดียวทุกคนดูดิในเซิร์ฟโห ถ้าจะเป็นเซิร์ฟวีอ่ะมีแต่คนมีเพื่อนเลย แล้วเลยนะ นี่ไง เอ้ยผมมันต้อง only ไหม only ทุกคนเลยละกัน นี่ไง โอ้เจ็บมาก เจ็บมากครับ นี่ไง ดูดเข้าไป นี่ เวล50ละ โอเค โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> Red DeMon โนหนึ่งลำพังยังโดนมอนพวกนี้ตีทีเดียวตายอยู่เลย แมวไม่อยู่ใกล้คนนี้มันตีแรงอะ อุ้ย โอเค อันนี้ผมออลลี่พวกน้องๆเขาไปเขารับยังอะก็ยังนะถ้ารับนี่ก็ดีกว่านี้จะได้ไม่ตีผมด้วย นี่เหรอ นี่ไงดูได้ ปั้งเฮ้ยไม่ตายนี่ไงมี2ท่า โอ้โหแต่ผมดีใจมากนะที่ผมได้ผลทรายมาเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวรอ skill ก่อนนี่ เอา skill ผลทรายก่อนเนี่ย โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้น้องพิมพ์กันเยอะมากเอ้ยมีน้องตัวนี้ตีให้ ดูขึ้นมา โบ๊ะ เฮ้ยเบ้าไม่เป็นไร พุ่งชนเอ้า หนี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  เฮ้ยดูดิเห็นปะคือเลือดน้อยมากนะคือน้องเขาพาผมมาฟาร์มตรงที่ที่แบบ เวลมอนมันเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วผมสู้ไม่ไหวนั่นเองนะแต่ว่าไม่เป็นไรน้องเขาตีให้เลือดมันเหลือน้อยแล้วก็ให้ผมลาดเอาคือเวลมันเพิ่มง่ายกว่าการที่เราฟาร์มตามปกตินะ โอ้ น้องแต่น้องเขาขยันมากเลยนะว่างไปพาผมฟาร์มด้วย ตอนแรกว่าจะไม่ได้อัดคลิปนะทุกคนแต่ว่าเห็นน้องเขาถามว่าได้อัดคลิปหรือเปล่าผมก็เลยอ่านไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวอัดคลิปให้เลยแล้วกันโอเคก็เลยมาอัดคลิปไว้ โอเคนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมก็น่าจะตัดไปตอนช่วงที่แบบฟาร์มได้สักหน่อยนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนช่วงที่แบบผมฟาร์มได้สักหน่อยแล้วนะ
1 hour later.
หลังจากที่ผมฟาร์มมายาวสักพักหนึ่งในตอนนี้ผมก็ได้เวล100ที่58ที่เรียบร้อยแล้วจริงๆเนี่ยประมาณเวล150เนี่ยเราก็ต้องมาที่สกายเปียนั่นเองนะซึ่งก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะได้มาสกายเปียทุกคน โอเคแล้วก็มาหาวิธีขึ้นกันดีกว่าซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยเล่นสายผลปีศาจคือตอนแรกเนี่ยผมใช้ผลบาร์กี้นะแต่ว่ามีน้องเนี่ยเอาผลน้ำแข็งเอาผลทรายมาให้ผมก่อนนะก็เป็นเหมือนคนเกาหลีนะเอาผลทรายมาให้ผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็ใช้ผลน้ำแข็งนะเพราะมีน้องเอามาให้นะก็ขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องขึ้นไปเพื่อไป save ก่อนเอ๊ะอันนี้คืออะไร ก็เดี๋ยวผมเราจะต้องขึ้นไปเพื่อไป save จุดก่อนนะแต่ว่าเราผมบอกอ๋ออันนี้ไม่รู้นะ เวลาขึ้นไป save น่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนู้นโอเค โอเคนะ เรารอ stamina เราเรียน แดดก็ไม่ได้อ๋อนี่โซลูได้ละโอเคต่อไปก็ขึ้นไปฝั่งนู้น ชึบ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 เฮ้ยไม่ถึง ไม่ถึง ผมบอกไว้เลยว่าผมเนี่ย <laughs> แบบ เล่นได้ไม่นานนะทุกคนยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะในการทำอะไรเงี้ยดูดิโอ้โห อ่อนมากโอเคขึ้นไปทีละขั้นก่อนก็ได้ ค่อยๆนะเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยนะก็เลยตกลงมานั่นเองนะ โอเค cooldown มันเท่าไหร่ไม่รู้ ผมไม่มั่นใจว่า cooldown เท่าไหร่นะแต่ว่าผมเนี่ยผมมีฮาคิแล้วนะนี่แล้วก็มีผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมเนี่ย มีน้องพาไปเอาโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้ก็น่าจะพอสอบขึ้นไปขั้นนู้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคขั้นนี้เดี๋ยวรอ stamina ก่อนแล้วไม่ก็ dash เอาโซลุ โอเคโซลุมาได้ ขั้นต่อไปอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมรอ stamina เราก่อน ถ้าแค่นี้ไม่น่าพอนะเดี๋ยวรอ stamina หนึ่งเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนชึบชึบโอเคใกล้ๆมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไปก็โซลุต่อไปก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้วแต่ใกล้ถึงข้างบนแล้วนะเฮ้ยตอนนี้ผมกลัวมากถ้าเกิดว่าผมโดนต่อยตายนี่ผมจะกลัวมากๆเลยนะผมกลัวโดนต่อยตายมากทุกคนดูดิผมมีเงินตั้ง300,000เลยนั่นเองนะนี่ โอเคใกล้ถึงละ อีกหนึ่ง spawn แล้วนิดเดียวนิดเดียวผมว่า stamina 200ไม่น่าพอ1 2 3 4 5โอเคพอ โอเคเรามา set spawn ดีกว่า โอเค ชึบ นี่เก็บเรียบร้อยเสียงคีย์บอร์ดดังขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนี่รับ quest รับ quest รับ quest แล้วผมไปดูตรงนี้หน่อยซิอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือขายดาบนั่นเองนะ เป็นแบบดาบแบบถือ2มืออันนี้ก็เป็นบีเซนโตนะราคา1,200,000โอ้แพงพอสมควรเลยแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซื้อ เพราะว่าผมเนี่ยใช้ผลน้ำแข็งแล้วผมว่าผลน้ำแข็งมันโหดอยู่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปตรงที่ฟาร์มกัน นี่ตรงนี้ มาเรามาฟาร์มดีกว่า แล้วก็จะลากรวบนะทุกคนเพราะว่าผมไหวแล้วนะเวลาลากรวบเนี่ยคือแบบผลน้ำแข็งเนี่ยผมปลดล็อก mastery ครบแล้วก็เลยใช้ได้ทุก skill แล้วนะก็เลยโหดเลยนะ มา โอเค นี่เป็นไง แล้วก็ฟัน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  นี่ง่ายมาก <laughs> พอมีผลน้ำแข็งก็คือฟาร์มง่ายกว่าตอนที่ใช้ผลบาร์กี้คือแบบหลายเท่าเลยนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะที่แบบมาพิมพ์บอกอะไรอย่างงี้นะก็เห็นมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ใช้เป็นผลพวกโลเกียอะไรจะดีกว่านะพี่หรือว่าจะคอมเมนต์สอนนู่นสอนนี่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ EP แรกอันนี้ก็เป็น EP ที่2สำหรับกากไปเทพนั่นเอง อ่ะตีก่อน ตี โอเคลากมอนมา ลากทีเดียว4ตัวเลยดีกว่าจะได้แบบเอา EXP ฟรีนิดหน่อยด้วย โอเคมานี่มานี่ ปึ๊บปึ๊บนี่เจ็บไปดิ ระหว่างกดท่านี้เหมือนยังตีไม่ได้นะ โอเคนี่ มันได้ bone ด้วยนะทุกคนส่วน bone นี่เอาไปสุ่มของได้นะจริงๆในคลิปเนี่ยผมเอาไปใส่แล้วคือตอนนั้นผมไม่ได้อัดเสียงไว้นะผมไปสุ่มเล่นๆดูนะทุกคนว่ามันได้อะไรนะ พอได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมว่าเราต้อง reset ตัวไว้ทุกคนเพราะว่าถ้าเรามาเสียเวลากระโดดขึ้นผมว่านานแน่ๆเราก็น่าจะต้อง reset ตัวเอาน่าจะเร็วกว่า นี่แล้วก็มารับ quest ต่อเอ้ย quest อยู่ตรงนี้ reset ตัวรับ quest reset ตัวรับ quest เรื่อยๆผมไม่รู้นะว่าผมต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่เดี๋ยวขอดู quest นี้เวล175ทุกคนตอนนี้ผมเวล159ละ โอเคก็ถือว่าขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาช่วยฟาร์มด้วยเลยนะครับผมเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นเยอะแล้วก็มีผลปีศาจในการใช้ฟาร์มด้วยนั่นเองนะ ในช่วงระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ยมีน้องมาถามเยอะมากเลยว่าพี่อัดคลิปอยู่หรือเปล่าคือระหว่างฟาร์มเนี่ยผมจะอัดคลิปแค่บางช่วงนะไม่ได้อัดคลิปตลอดเวลานะทุกคนเพราะไม่งั้นคลิปมันจะยาวจนเกินไปนั่นเองไง นกนี่โคตรชิลจัดดูดิทุกคนก็ดีมากๆเลยนะทุกคนดูดิ เวลเป็น160แล้ว up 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 โอเค มาเดี๋ยวเรามาตีมอนกันต่อนะทุกคน quest เรานี่ก็ใกล้จะสำเร็จไปที่เรียบร้อยละฟันฟัน ฟันฟัน ถ้าเกิดใครมีอะไรเนี่ยหรือว่าความรู้อะไรเนี่ยสามารถเม้นได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็เอามาทำตามดูนะเผื่อมันจะเฟี้ยวทุกคนปึ๊บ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  อันหนึ่งนะ โอเค เบิร์ดนี่ แรงแรงจัด โอ้โหเวลก็ถือว่าเพิ่มเร็วอยู่นะทุกคน นี่ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่ชอบสำหรับ Blox Fruits ซีรีส์กากไปเทพเนี่ยฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเลยก็คือนอกจากที่เสียงคีย์บอร์ดจะดังแล้วเสียงไมค์ยังจะชัดแจ๋วเหมือนเดิมอีกด้วยสำหรับคลิปนี้ไปละ บาย